สวัสดีครับ มาตรงเวลาอาทิตย์นี้ลุงพยายามรักษาเวลาตรงเป้งเลยบ่ายโมงนะครับก็เปิดดูขอบคุณสำหรับน้องๆหลายท่านนะที่ติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ลุงนะครับเป็นความรู้ซึ่งใครอยากรู้เรื่องอะไรนะเขียนเข้ามาอันไหนที่ลุงพอตอบได้หรือพอมีความรู้ก็จะให้ความรู้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ยังเหมือนเดิมก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพุทธศิลป์นะครับคราวที่แล้วลุงเล่าเรื่องอะไรเนาะสมัยธาราวดีศรีวิชัยธาราวดี 1,200 ปีศรีวิชัย 1,100 ปีธาราวดีศรีวิชัยแล้วก็มาเป็นลพบุรีซึ่งจริงๆและคำว่าลพบุรีศิลปะลพบุรีเนี่ยมาในสมัย กรมพระยานฤทธิ์นะครับกรมพระยานฤทธิ์เนี่ยหลังจากที่รัชกาลที่ 5 ท่านได้ขึ้นของราชย์ปุ๊บท่านก็ออกสำรวจแผ่นดินนะครับชำระประวัติศาสตร์ตรงนั้นตรงนี้แล้วก็บันทึกเป็นครั้งแรกๆที่เป็น แบบหนังสือการพิมพ์นะครับโดยมีตั้งแต่นักพิมพ์หมอบัตรเลอะไรเงี้ยท่านก็เลยระบุศิลปะสกุลของ พวกทางขอมนะครับที่ถูกเลียนแบบมาเป็นของเราตัวเราเองนะครับเรียกศิลปะนั้นว่าศิลปะแบบ ลพบุรีนะครับเนื่องจากว่าลพบุรีเป็นเมืองที่ท่านไปเจอนะครับแล้วก็มีอโลคยามีวิหารมีปราสาทต่างๆมากมายซึ่งเป็นศิลปะที่ได้ มีการสืบมาจาก ทางสมัยขอมนะครับหรือพวกเขมรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น พอศิลปะธาราวดีศรีวิชัยปุ๊บก็มาเป็นลพบุรีก่อนลพบุรีนี่ประมาณ 1,000 ปีนะครับต่อเนื่องจากสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7นะครับสกุลช่างของศิลปะแบบลพบุรีก็คือ สมัยก่อนเขามีความเชื่อเนาะแล้วก็ผู้หญิงอาจจะเป็นแบบนั้นอย่างเช่นหน้าบานจมูกแบนปากแบนเขาถือว่ากิ๊บเก๋สวยงามมากเลยเพราะฉะนั้นพระพุทธรูปเหมือนกันนะครับก็จะทำเป็นหน้าแบนกรามใหญ่ จมูกแบนๆดั้งแนบเนาะดั้งแนบแล้วก็ปากแบะ ทำเหมือน ชัยวรมันที่ 7นะครับชัยวรมันที่ 2ก็ทรงสร้างเป็นเทวรูปมีลักษณะคล้ายๆกันเพราะนั้นแสดงว่าย้อนกลับไปเมื่อพันปีที่แล้วคนที่อยู่ในเมืองเขมรปัจจุบันเนี่ยจะมีลักษณะอย่างนั้นนะครับเพราะนั้น ความเชื่อในความงาม ของผู้หญิงในยุคนั้นก็จะเป็นเอวคอดๆเหมือนกันนะแล้วก็หน้าอกโตๆแล้วก็หน้าต้องกลางๆเพราะนั้นข้างบนเนี่ยที่เป็นมงกุฎที่เราเรียกว่าทีโบเนี่ยก็จะทำเป็นรูปเขาพระสุเมรุแหลมขึ้นไปนะครับโดยจำลองก็คือกระหม่อมของพระพุทธเจ้ามี2ชั้น ในสมัยทวารวดียังไม่มีพวกปุ่มข้างบนนะครับยังไม่มีดอกบัว ศรีวิชัยก็เริ่มมีบ้างนะครับต่อมาในสมัยลพบุรีก็จะเป็นพระทรงเครื่องซะส่วนใหญ่จะเป็นทรงเครื่องเหมือนพระมหากษัตริย์ส่วนที่ ฮิตมากที่สุดก็คือเอาจำลองใบหน้าของ ชัยวรมันที่ 7เป็นหลักเนื่องจากว่าเป็นองค์อุปถัมภ์ในพระพุทธศาสนาของในยุคนั้นนะครับแล้วก็มีสกุลศิลปะต่อๆมาเหมือนกันโดยสร้างจากหิน ทรายแกะสลักนะครับโดยที่เราเจอเยอะที่สุดในเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะโรงงานอุตสาหกรรมนะใหญ่ที่สุดก็คือที่โคราชนะครับ จะเป็นภูเขาหินทรายซึ่งมีการตัดหินเป็นแนวเส้นตรงซึ่ง แนวเส้นตรงนี้ประหลาดมาก มันตรงเหมือนกับการใช้แสงเลเซอร์ยิงเลยนะครับแต่ละก้อนหนักประมาณ1ตันขึ้นไปมีวิธีการขนย้ายแยบยลมากโดยเจาะเป็นช่องนี้นะครับสมมุติเนินภูเขานี้เนาะ เดี๋ยว ลุงใส่แว่นอีกที นะครับลืมจิ้มปากกา อ้าวเนินเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะเจาะลงไปช่องนี้ลึกนะครับกว้างประมาณสักฟุตนิดๆนะครับเจาะลงไปเนี้ยเสมอกันเลยทุก ช่องเนี่ยเสมอกันครับเจาะไปลึกๆเสร็จแล้วเขาจะใช้หิน อีกก้อนหนึ่งเทินอยู่ด้านบนแล้วก็เอาวัสดุที่เป็นเหล็กแข็งๆนะ งัดก้อนหินอันนี้ให้หลุดออกมาหลังจากนั้นก็นำมาตัด เป็นท่อนเนี่ยเสมอกันเลยนะ แต่ละท่อนเนี่ยทำตามรูปทรงของหินเราเรียกเมืองหินนั้นว่าแหล่งหินตัดแล้วก็มีการย้ายก้อนหินซึ่งน่าประหลาดมาก เป็น100 กิโลนะครับหินหนัก1 ตัน ไปสร้างเป็น พุทธสถานบ้างเทวสถานบ้างนะครับตามความเชื่อของคนในยุคนั้น อันนี้ พระพุทธรูปในยุคนั้นก็จะมีลักษณะบึกบึนนะครับ หน้าอกผายวิธีการ คิดเขาก็คือลากจากหัวไหล่นะครับมาถึงสะดือเป็นรูปตัววีอย่างนี้นะครับเป็นรูปตัววีก็จะเป็นปลายของถังนะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธรูปเนี่ยเกิดสร้างอยู่ไม่กี่ทรงเอง บางพระพุทธรูปจะมีนิ้วเสมอกันใครเคยเห็นไหมพระพุทธรูปนิ้วเสมอกันไม่ได้มีจริงตามมนุษย์เนื่องจากว่าครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ทรงทำไมยื่นพระหัตถ์ออกมาข้างหน้าและบอกว่า มนุษย์เราเสมอกันเพราะนั้นหมายถึง วรรณะทั้งสี่ของอินเดียเช่นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรอะไรเงี้ยนะซึ่งจัดทานเสมอกันเลยเขาเลยจำลองพระพุทธรูปให้มีนิ้วเสมอกัน แต่ความเป็นจริงของมนุษย์มีไหมไม่มีนะครับส่วนพระกันยาวบางคนก็ไปพูดถึง ทรงเป็นพระหูสูตรเป็นหูทิพย์ไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงพระพุทธเจ้าอยู่ในเมืองมคธนะครับ ยุคก่อนเขาก็นิยมเอาทองคำมาห้อยเพราะนั้นหูด้านหลังจึงกระดกไปนะครับแล้วก็มี ช่องยาวอย่างนี้ไปเหมือนกับพระสงฆ์องค์หนึ่งในภาคเหนือ ดังมากเลยชื่อว่าอะไรเนาะใครรู้บ้าง เป็นพระที่ฉันมื้อเดียวองค์เล็กนิดเดียวเป็นคนที่ให้คนประชาชนตัดถนนขึ้นดอยสุเทพไปจนถึงโค้งสุดท้ายท่านก็บอกว่าต้องให้นายคนนี้ที่เป็นคนพม่าคนนี้เท่านั้นเป็นคนดำเนินการเพราะนั้นเป็นโค้งไม่ใช่หักศอกเนาะพับศอกเลยเพราะนั้นทางขึ้นดอยสุเทพเนี่ยลำบากมากนะครับพระองค์นี้ชื่อว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับทรงเป็นคนเผ่าลัว ก็เจาะหูเหมือนกันเพราะนั้นหูประกันจึงยาวแล้วมีช่องลม ยาวเหมือนกันนะครับต่อมาท่านมาบวชเป็นพระสงฆ์ก็เลยหยุดในการห้อยต่างหูจึงเห็นเป็นร่องเล็กๆเนี่ยเหมือนกับพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการคิดทางพระพุทธศาสนา จึงจำลองลักษณะ ใกล้เคียงความเป็นจริงและเรื่องที่ถูกฟังกันมาเช่นพระพุทธองค์ทำไมทรงมีผิวพรรณวรรณะงดงามไม่มีกล้ามเนื้อไม่มีข้ออย่างนี้นะนิ้วไม่ได้เป็นเหมือนกรรมกรมาลุงเนี่ย นิ้วเรียวงามนะครับไม่เกิดเป็นปุ่มกระดูก เกิดเป็นผิวตึงเยี่ยงสตรีผิวละเอียดมากแสดงว่าพระพุทธองค์เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่มียีนสวยงามนะครับใบหน้ารูปไข่ พระพุทธรูปถูกสร้างตามจำลองตาม คนบนโลกมนุษย์นะครับซึ่งพระพุทธเจ้าเคยกำหนดว่าโลกมนุษย์มีมนุษย์เป็นหน้าเป็นทรง สี่เหลี่ยมวงกลมวงรีรูปไข่และสามเหลี่ยมเพราะนั้นจะมีวิธีการคิดนะครับเช่นคนสามเหลี่ยมก็คือคนทางพวก ทางแขกอะไรเงี้ยเนาะส่วนสี่เหลี่ยมนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน คนเอเชียก็หน้าเป็นรูปไข่อย่างนี้นะครับเพราะนั้น เป็นวิธีการคิด สังเกตมาตั้งแต่โบราณจนมาถึงการอะไรนะครับ การสร้าง การ ทำนายเป็นโง่เฮงอันนี้มันมาทีหลังเนาะเนื่องจากว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จปรินิพพานไปแล้วเนี่ย เหล่าสาวกทั้งหลายนะครับ ก็ไปเก็บพวกขี้เถ้ากระดูกเนื่องจากว่าถูกแยกพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุออกไป8เมืองนะครับ พวกที่เป็นพุทธสาวก คนที่เป็นจันทานก็คือพวกขอทานนั่นเองคนที่เป็นต่ำสุดของอินเดียก็ไม่รู้จะเก็บอะไรก็ไปเก็บขี้เถ้าในกองเพลิง กองเพลิงเป็นโค้งที่8ใน แม่น้ำคงคานะครับเราเรียกโค้งนั้นว่า คาด หรือฝั่งหรือตลิ่งเพราะนั้นคำว่าถึงคาด ในอินเดียแปลว่าฝั่งหรือตลิ่งเป็นที่เผาพระบรมศพของพระพุทธเจ้าคนอินเดียก็เลยนิยมเก็บเถ้าถ่านเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับต่อมาก็เป็นการเก็บในโกศเหมือนที่คนไทยปัจจุบันใช้เนาะ ใน ศาสนาพุทธก็ยังเก็บขี้เถ้านี้ส่วนการเอากระดูกไปลอยที่เราเรียกว่าลอยอังคารอังคารเป็นภาษา อินเดียนะครับแปลว่าเถ้าถ่านถูกเผานะครับอังคารเพราะนั้นคนเกิดวันอังคารคือคนที่ถูกเผาเถ้าถ่าน เป็นเทพแห่งภูตผีคนวันอังคารจึงมีนิสัย ขี้โมโหนักเลงอันนี้เขาว่านะเป็นตำนานวิธีการคิดเพราะนั้น คนอินเดียเก็บขี้เถ้าอันนี้ไว้อันนี้เป็นความสำคัญมากละ ปรากฏว่าครั้งหนึ่งมันมีการรบระหว่างศาสนาเกิดขึ้นมีอีกศาสนาหนึ่งบุกเข้ามาในอินเดียครับแล้วก็ทำการสู้รบกับคนศาสนาพุทธทีนี้คนศาสนาพุทธไม่มีอะไรยึดถือแล้วตอนนี้พระพุทธเจ้าก็สิ้นไปแล้วพระพุทธรูปเราก็ไม่มีนะครับก็เลยเอาขี้เถ้าอันนั้นน่ะมาป้ายบนหน้าผาก ออกไปสู้รบปรากฏว่าคนที่เอาขี้เถ้าไปป้ายหน้าผากนะกลับมามีชีวิตรอดเป็นจำนวนมากเลยเกิดความศรัทธาก็เลยเอาขี้เถ้าอันนั้น มาผสมกับไขมันขี้เถ้าในเตานะครับสักเข้ากลางหน้าผาก ที่เราเรียกว่านาราชเนาะ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเรามีจาที่สามเพราะนั้นจึงเกิดเป็นเส้นขนขดกันเป็นอุณาโลมเป็นที่มาของเห็นไหม พระพุทธรูปบางองค์จะมีเพชรพลอยฝังอยู่บางองค์ก็จะเป็นเหมือนเลขเก้าเป็นเขาเรียกว่าอุณาโลมไปเปรียบเทียบ กับฮินดูพระ อิศวรมีตาที่จับพระพุทธเจ้าบอกเราก็มีเพราะนั้นเป็นวิธีการคิดนะครับส่วนพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะ หน้าตักกว้างนะครับเขามีความเชื่อว่าหมายถึงเงินทองหมายถึงทรัพย์สินที่อุดมสมบูรณ์เพราะนั้น พระพุทธรูปบางองค์ก็จะมีพระโอษฐ์กว้าง หน้ากว้าง ตามความเป็นจริงนั้นมาจากคนในยุคนั้นที่เห็นกันต่อมานะครับว่าเช่นคนสุโขทัยผิวพรรณบางสวยงามหน้าตาเรียวไข่เพราะนั้นจึงมีคนที่มีหน้าตาเหมือนพระพุทธรูปไหมมีนะครับ ทีนี้ต่อมา ในพระพุทธศาสนานะครับนอกจากมีอะไรเนาะที่อยู่หน้าวัด
เขายังไม่รู้ตัว ผู้ใหญ่
อันนี้เรียกว่า
ประกาศจับบุคคลที่มีรายชื่อ
เป็นพญาของลายกนกเนาะ
ที่จอด้วยนะ
ทางเหนือบางคนเรียกว่าหางวานปลาวานมันไม่เคยขึ้นไปภาคเหนือบางคนบอกว่าหางวัน มันมาจากคำว่าหางหวันหวันแปลว่าม้วนนะครับเพราะนั้นจึงเป็นต้นกำเนิดของลวดลายที่เราเรียกว่าอะไรเนาะลายกนก
บังเอิญเนี่ย
3ตัวนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นใครก็ตามที่ขึ้นบันไดแห่งนี้เป็นบันไดแรกของวัด ที่เรียกว่าหางหวันจึงเป็นต้นกำเนิดของความคิดปัญญานะครับต่อมาก็จะมีเป็นรูปอะไรเนาะ พญานาคราชเอาละ บางอันก็จะมีตัวอะไรกินอยู่ หนึ่งในนั้นก็คือตัวการละเรียกว่าการเวลาบางคนก็บอกว่าไอ้ตัวการตัวเนี้ยมันคายพญานาคออกมาแต่ในอีกคนนึงก็บอกว่าตัวการนี้มันกำลังกลืนกินพระพุทธศาสนา เพราะนั้นมันเป็นวิธีการคิดในเชิงช่างนะครับอ้าวบางที่เป็นอะไร
นึกภาพไหม
เป็นยักษ์ยืนมั่งเนาะ
ไม่หลักฐานชัดนี่ผมบอก
ยืน
มันยังไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
เพราะนั้น วิธีการคิดในเชิงช่างเนี่ยมันมีมากมายนะครับ
แล้วไปด่าใน กลุ่มของ
สำหรับนายพุทธศิลป์นะครับ
ท่านโกศินทร์แล้วมันก็ออกจากกลุ่มแล้วมันเข้ามาในกลุ่มสามารถแล้วมันกลับบ้านมันบอกมันเลือกชัชชาติ
มันจะมีวิธีการคิดก็คือสัดส่วนของ รูปทรงในจักรวาลนะครับเอามาเปรียบเทียบทำให้เกิดเป็น
คือ กลุ่ม คือไอ้เหี้ยเนี่ยตอนเลือกตั้ง
พื้นที่
มีคนใช้ข้อมูลหลักฐาน
สำหรับการสร้างโบสถ์วิหาร
ท่านคุยไม่ได้
สำหรับการจำลอง ทรายเรียกว่าทะเลสีทันดร
คุณยังไม่เห็น
วงกลมเป็นรูปจักรวาล ดอกบัวตั้ง เป็นหินตั้งเห็นไหมเรียกว่าเสมา
ในความ
ซุ้มประตูเรียกว่าซุ้มหลวงเนี่ยก็จะเป็นทรงมงกุฎบ้างเป็นทรงกระจังหน้านางตามลักษณะของคนเมืองนั้นใช้อย่างเช่นญี่ปุ่น
ด้วย เกี่ยวมัน
ก็จะใช้ไม่ได้เป็นทรงแหลม ใช้เป็นทรงป้านนะครับสำหรับจีนก็เหมือนกันเพราะนั้นวิธีการคิดเนี่ยเชิงช่างทางพุทธศิลป์จึงแตกต่างเปลี่ยนชื่อแต่กลไก ความรู้สึกคือตัวเดียวกันคราวที่แล้วลุงเล่าเรื่อง เทวดาองค์หนึ่งที่เป็นยักษ์เนาะชื่อท้าวเวสสุวรรณปรากฏท้าวเวสสุวรรณนี่ก็มีลูกน้องแล้วมีลูกน้องซ้ายขวานะครับเป็นเหมือนบอดี้การ์ด
ทุกอย่าง
ในหนึ่งใน เทพที่ติดตามของนายท้าวเวสสุวรรณนะครับชื่อว่า
ดีใจ
ปุริศาสตร์เนี่ย
แต่พอ
บางคนก็เชื่อว่าได้พรจากเทพมาในศาสนาฮินดูเนาะแต่มันก็กลับไปอยู่ในศาสนาพุทธแล้วเพราะนั้นบางที่จึงมีการเทศนะครับเกี่ยวกับ ทศชาติของพระพุทธเจ้ากล่าวถึง
กู
ป่า
พูดไปตรงๆ
หิมพานต์กับอะไร
เพราะว่าเวลาที่กรอกเนี่ยมันจะต้องกรอก
เขาไกรลาสเหมือนกันนะครับก็จะมี
ที่นั้น
เทพแล้วกันเนาะมีสี่เท้า มันจะแบ่งออกเป็นชั้นหนึ่งชั้นที่ไม่มีเท้าเลย
บางที
นะครับได้แก่
นี้เนี่ย
พญานาคาจะวนว่ายอยู่ในทะเลสีทันดรหรือมหาสมุทรทั้งสี่ในกุณนทีกุณนทีคือมา แม่น้ำลำคลองอีก5สายเนาะเพราะนั้นพญานาคก็จะว่ายอยู่นั้น ในศาสนาฮินดูก็คือ แม่น้ำคงคาอันเดียวกันเลยก็กล่าวถึงพญานาคเหมือนกันเพราะนั้น พญานาคจึงเป็นตำนานแห่งมหาเทพอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งให้ฤทธิ์บางอันจะเห็นได้ว่าพ่นออกมาเป็นน้ำบางอันพ่นออกเป็นไฟบางอันก็อาเจียนออกมาเป็นพิษเพราะนั้น อยู่ในวิธีการคิดของ ศาสนาฮินดูในการเอาเขาพระสุเมรุมากวนเกษียรสมุทรทำให้เกิดน้ำอมฤตเป็นมงคลให้เทวดาและมนุษย์กินนะครับเป็นวิธีคิดปรากฏว่าพญานาคได้เวียนหัวเนาะพญานาคตัวนั้นใหญ่ที่สุดในจักรวาลชื่อว่าอะไร ง่ายสุดก็คืออนันต์แปลว่ายิ่งใหญ่นะครับจึงชื่อว่าอนันตนาคราช นะครับซึ่งคนละตัวกับพญามุจลินมุจลินนี่มีหน้าที่ทำอะไร หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตตินะครับทรงปิติในมหาธรรมที่ได้บรรลุแล้วปรากฏเกิด ภัยพิบัติฝนมาเลยพายุมานะครับพญามุจลินอยู่ที่ป่ามุจลินจึงทำการขดบางตำนานว่าขดเท่ากับ7ชั้นบางตำนานก็เป็น3ชั้นบางตำนานก็เป็น5ชั้นแต่ข้อสำคัญเหมือนกันคือ พญามุจลินก็เลื้อยมาปุ๊บแผ่เรียกว่าพังพาน
เป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงๆนะ
ออกแสดงการอวตารเป็นพญานาค7เสียนนะครับเพราะนั้นพญานาคที่มีอิทธิฤทธิ์มากที่สุดจึงมีพังพานทั้งหมด7เสียนก็มี5เสียนก็มี3เสียนก็มี1เสียนเยอะแยะนะครับ แต่ปรากฏว่า พอมาอยู่เมืองไทย ก็เอาใจรัชกาลที่9ก็เลยมีพญานาคตัวนี้ลุงก็ไม่รู้เขาตั้งชื่ออะไรก็บางที่มี9เสียน แต่ในตำนานทางพระพุทธศาสนากับฮินดู พญานาคที่มีเสียนมากที่สุดชื่อพญามุจลินนะครับคราวนี้ ย้อนกลับมาถึง ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณมีอะไร บริการซ้ายขวา องค์หนึ่งก็คือ ปุริศาสตร์ปุริศาสตร์นี่เป็น สัตว์หิมพานต์ที่มีทวิบาทจตุบาท มีจตุแปลว่าสี่เพราะนั้นมีเท้าสี่อันนะครับ เราเรียกในเมืองไทยเรียกว่านรสิงห์เคยได้ยินไหมบางคนก็ใน กรุงเทพจะเห็นว่ามีชื่อบ้านแห่งหนึ่งเป็น ผู้ใหญ่ในการรับราชการชื่อว่าบ้านนรสิงห์ เพราะนั้นหนึ่งในมหาเทพเหมือนกันนะครับปุริศาสตร์เนี่ยมีอิทธิฤทธิ์มากมายเพราะว่าเป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณปรากฏว่าปุริศาสตร์เนี่ย มี เขาเรียกอะไรอิทธิฤทธิ์อย่างหนึ่งกินดวงวิญญาณกินผีเจอที่ไหนผีเล่ร่อนจับกินหมดเลยจับกินหมดจับกินหมด ในพระพุทธศาสนาของเมืองไทยก็เลยสร้างปุริศาสตร์ขึ้นมามีมงกุฎเป็นปลายแหลมเหมือนพระมหากษัตริย์เหมือนกันละ แต่ตัวเป็น สิงห์นะครับบางแห่งสร้างนรสิงห์มีสองเท้าก็มีแต่ปุริศาสตร์ของเมืองไทยตอนนี้ที่อยู่นิยมสร้างที่วัดเนาะก็จะมีเท้าสี่เท้ากำยำเลยแสดงถึงอำนาจเพราะนั้นอันนี้คือปริศนาธรรมอย่างหนึ่งสร้างให้เกิดพลังงานนะครับปุริศาสตร์เนี่ย มีไว้สำหรับเขาว่านะแก้เสนียดจันไร แก้อัปมงคลกินพูดผีปีศาจความที่ไม่ดีหมดสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น ในสถานธรรมพิมลพัฒน์ก็จะมีการสร้างสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นปริศนาธรรมอย่างเช่นสะพานชื่อว่าสะพานอะไรนะ เกียรติมุขนะครับซึ่งได้มาจากการขมวดคิ้วของ พระศิวะออกมาเป็นเปลวเพลิงแล้วเป็น สิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งชื่อว่าเกียรติมุขนะครับ ต่อมาเปลี่ยนชื่อจากเกียรติมุขก็คือตัวกาละ กาละนี่คือเป็น เทพอย่างหนึ่งออกมาเพื่อทำลายล้างอย่างเดียวกินทุกอย่าง ปรากฏว่าไปต่อสู้กับ พระอะไรที่มีครึ่งตัวเหมือนกัน ตัวเป็นงูตัวดำมืดเลยชื่อว่า อสุรินทราหูนะครับอสุรินทราหูเนี่ยกลัว เทพแห่งกาละมากในองค์พระพุทธเจ้าเคยกล่าวถึงตัวกาละไว้ก็คือเทพเจ้าแห่งกาลเวลาเพราะนั้นมันจะกินกลืนทุกอย่างเลยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าบอกอย่าไว้ใจกาลเวลาเพราะนั้นในสถานธรรมพิมพ์พัฒน์ลุงได้สร้างสะพานแห่งนี้เพื่อให้กินความไม่ดีความชั่วความอัปมงคลและไปคายออกอีกด้านหนึ่งนะครับหลังจากนี้เมื่อสร้างเสร็จปุ๊บลุงก็จะมีคำบรรยายในสถานที่ต่างๆเกี่ยวกับปริศนาธรรมวิธีการสร้างวัดวิธีการ สร้างเขาเรียกอะไรอ่ะตัวแทนหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆในพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้น ในโบสถ์วิหารทั่วไปนะครับของเมืองไทยจะเห็นได้ว่าเสาวิหารทั้งหมดปลายจึงเป็นรูปกลีบดอกบัวนะครับกลีบดอกบัวบางอันเป็นเหลี่ยม เราได้ศิลปะแบบเหลี่ยมๆนี้เราเรียกว่าอาร์ตเดโคนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 70-80 ปีที่แล้วนิยมการสร้าง รูปทรงง่ายๆเช่นหน้าบันของอาคารที่เป็นเกี่ยวกับราชการ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่เป็นเหลี่ยมๆทั้งหลายอยู่ในยุค การปฏิวัติเมืองเนาะเราเรียกว่าอาร์ตเดโคจะเป็นสกุลศิลปะต่อจากอาร์ตนูโวมาสำหรับในเมืองไทยนิยมเหมือนกันยกเว้นที่เดียว ดอกบัวต้นบัวนี้นะครับที่อยู่ในวิหารทั้งหลายจะมีลวดลายนอกนั้นทั่วประเทศจะไม่มีลวดลายเนื่องจากเขาเชื่อว่าดอกบัวมันผุดขึ้นมา ค้ำหลังคา ของวิหาร ในภาคเหนือนิยมการปั้นลายเป็นลายต่างๆนะครับที่โคนของเสาวิหารเพราะนั้น จึงมีภาคเดียวซึ่งต่างกับภาคอื่นคราวนี้ พอคนไปภาคเหนือปุ๊บนอกจากเห็นไอ้ตัวหางหวันแล้วจะไปเห็นอะไรอีกต่างกับที่อื่นนะภาคเหนือไม่ค่อยนิยมการสร้างพญานาคเนื่องจากได้รับอิทธิพลมาจากช่างทาง พม่าก็สร้างเป็นรูปสิงห์สิงห์มาจาก ตระกูลพระเจ้าอโศกเห็นไหมเพราะนั้นมันจะมีวิธีการคิดต่อมาในพระพุทธศาสนาส่วนที่เป็นหงส์เอาแล้วไม่เป็นสิงห์แล้ว มาจากพวกมอญมอญเนี่ยก็มาจาก เมืองหงสานะครับก็นิยมการสร้างมอญ ตัวหงส์เป็นสัญลักษณ์เพราะนั้น ในอยุธยาในพระเจ้าชัยวรมันก็มีการนิยมสร้างหงส์เหมือนกัน เช่นถ้าเป็นคนโท ทำเป็นจากการเชิงเทียน นะครับหมายถึงผู้ที่สามารถนำพาดวงวิญญาณขึ้นสู่สวงสวรรค์ได้ส่วนในภาคเหนือเป็น นกหัสดีลิงหัวเป็นช้างก็พาคนขึ้นสวรรค์ได้เพราะนั้นความเชื่อในปริศนาธรรมการสร้าง พุทธศาสตร์เรียกว่าพุทธศิลป์นะครับจึงมีขนบธรรมเนียมประเพณีแบบนี้ อันนี้มาในยุคนี้ลุงเพิ่งเห็น มีพระพุทธรูปจำนวนเท่าไหร่9หัวมันพิสดารพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนพิกลพิการเพราะนั้นเวลาการสร้างพุทธศิลป์นะครับพยายามสร้างให้อยู่ในขอบเขตของ ข้อแม้ปริศนาธรรม อย่าไปสร้างพิเรน ลุงจำได้ว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วมีพระองค์หนึ่งสร้างเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยชูมือขึ้นนี้เลยเนาะเหยียบลูกโลก เรียกว่าปางเปิดโลกพิสดารทำแบบซูเปอร์แมนสุดท้ายต้องมีการทำลายทิ้งเนื่องจากว่า เป็นพุทธศิลป์ที่มันไม่ได้ถูกยอมรับ ไม่งั้นอีกหน่อยทำไมพระพุทธเจ้ามี9เศียรปุ๊บก็มี5ขามี4แขนเริ่มพิการไปกันใหญ่เพราะนั้น เราต้องทำอยู่ในเกมของพุทธศิลป์นะครับเพราะนั้น ช่วงที่ลุงผ่านมา2คลิปที่แล้วลุงพูดเรื่องพุทธศิลป์เพราะนั้นอยากให้คนรุ่นใหม่นะครับคิดเหมือนกันเช่น ยักษ์เขาก็จะมีเสื้อผ้าหน้าผมเป็นสีเขียวส่วนในวิหารก็จะส่วนใหญ่เป็นสีแดงตามในพระไตรปิฎกนะครับเพราะนั้นไตรปิฎกไตรแปลว่า3ในเมืองไทยก็นิยมใช้ภาษาอินเดียที่เราเรียกว่าอินดี้นับก็คือเอกโทตรี1 2 3เหมือนกันนะ เอกโทตรีจตุปัญจ1 3 4 5เพราะนั้น คนไทยก็นิยมเอามาเรียกเพราะนั้นมีสตังค์อันหนึ่งในยุครัชกาลที่4ที่มีจำนวน8แล้วเรียกว่าอัฏฐะ ตรงกับเลข8ของทางอินเดียเหมือนกันเพราะนั้นนวะแปลว่า9เหมือนกันวิธีการคิด วัดเบญจมบพิตรเบญจแปลว่า5เห็นไหมบพิตรก็คือมหาบพิตรที่รัชกาลที่5ทรงสร้างเพราะนั้น ปริศนาธรรมเหล่านี้นะครับจึงมีวัดวัดเดียวที่สร้างไม่ได้เป็นทรงไทยอยู่ที่ไหนเอ่ย บางปะอิน พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5ทรงสร้าง ศิลปะแบบฝรั่ง ถวายเป็น พระพุทธศาสนาเป็นปริศนาธรรมวิธีการคิด มันยิ่งใหญ่นะครับเพราะนั้นอยากให้ทุกคนมีวิธีการคิดในการสร้างตามตำนานเพราะนั้น เทพนอกจากพญานาคจากหางหวันจะมีเทวดาเป็นหงส์เป็นยักษ์ตอนนี้มี กุลิศาสตร์ก็คือ ผู้ช่วยเทพ ของท้าวเวสสุวรรณเพราะนั้นเขาก็เชื่อว่ามีการแต่งต่อๆมานะ มันเกิดเป็นพลังงานเกิดความเชื่อเกิดความศรัทธาก็เลยทำให้เกิดเป็นความนิยมนะครับอยู่ยุคหนึ่ง เป็นเทพแห่งการทำลายล้างสร้างเสนียดจัญไรให้หมดสิ้นกินชนะศัตรูเป็นผู้ควบคุมถุงเงินอีกเพราะนั้น ท้าวเวสสุวรรณ ที่อยู่ทางอินโดนีเซียจึงเป็นลูกยักษ์อ้วนๆนะครับพุงใหญ่ถือตะบองแล้วก็คุมกำลัง ของทรัพย์สินนะครับไปเหมือนกับที่อินเดียที่ว่าชื่อว่าท้าวกูเวน ในศาสนาพุทธเรียกว่า ท้าวเวสสุวรรณเพราะนั้น จะมีปรางต่างๆที่ออกมาตามความเชื่อตามความศรัทธา ตามความนิยมนะครับในพุทธศิลป์พุทธศิลป์จึงจำลองเรื่องมหาจักรวาลที่พระพุทธเจ้าได้เคยกล่าวไว้เพราะนั้น พระพุทธเจ้าเป็นคนที่เก่งมากฉลาดแล้วก็จดจำสามารถถ่ายทอดวิธีการคิดเช่น โลก ไม่ใช่แกนของจักรวาลแต่แกนจักรวาลเป็นพระอาทิตย์เพราะนั้นพระอาทิตย์จึงอยู่เฉยๆโลกจึงมีหน้าที่หมุนเวียน นะครับจากขวาไปซ้ายต้นไม้ทุกชนิดบนโลกมนุษย์ที่มันเป็นเถาวัลย์เป็นตำลึงเป็นอะไรก็ตามที่มันเลื้อยไปจะหมุนเวียนตามลักษณะของนาฬิกา อะไรก็ตามที่มันหมุนเวียนทวนพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเป็นสิ่งวิเศษสามารถ ทนแรงแม่เหล็กของจักรวาลได้อันนี้จึงมาเป็นมงคลในฮินดูก็คิดเช่นหอยสังที่มันหมุนเวียน ย้อนเข็มนาฬิกาจึงเป็นมหาสังนะครับในศาสนาพุทธตอนนี้เราก็มาใช้บ้านเราก็มาใช้นะครับเรียกว่าพุทธธรรมผี เพราะนั้นเอาศาสนาอื่นๆมาแทรกในพระพุทธศาสนาจนมันสอดคล้องกันเพราะนั้น วันนี้ลุงก็เล่าเรื่องนี้นะครับหนึ่งมี เทพอะไรบ้าง มียักษ์นะครับมีอะไรอีกมีหงส์มีอะไรอีกมีปุริศาสตร์ตอนนี้คนเริ่มมาสนใจปุริศาสตร์ปุริศาสตร์เนี่ยเป็นเทพแห่ง การ ฆ่าเสนียดจัญไรเพราะนั้น ที่สถานธรรมพิมพ์พัฒน์จึงมี หน้าการ คือตัวกินการเวลานะครับจะมี เขาวงกตพระสุเมรุนะครับจะมีสถานที่ที่เรียกว่าเขาไกรลาศที่เป็นแม่น้ำแล้วก็ตอนนี้ลุงกำลังทำคนโทคนทีนะครับแล้วก็ หม้อบูรณกตะตอนนี้เสาต่างๆเริ่มขึ้นแล้วเนาะตอนนี้เหลือแต่ว่าลุงจะไปใส่คิ้วบัวทำเป็นฐานแล้วก็จะเป็นรูปปราสาทเพราะนั้น จึงจำลองรูปจักรวาลนะครับตามหลักพระพุทธศาสนา ต่อไปถ้าลุงเริ่มมีสตางค์พิมพ์พัฒน์ได้รับบริจาคมามากมาขึ้นก็จะทำเสาหินตั้งที่เป็นรูปอะไรนะ กลีบดอกบัวที่เรียกว่าเสมานะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็จะสร้างเป็นแท่นตอนนี้มองออกเปล่าไม่รู้เนาะเดี๋ยวลุงไปถ่ายรูปให้ดูมีทั้งหมด12 ต้นนะครับ การจำลองพระธาตุ ทั้งหมด12แห่งที่คนจะต้องไปไหว้ตามปีเกิดก็จะไปอยู่ที่สถานธรรมพิมลพัฒน์ตอนนี้ก็ พยายามทำไปเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบคุณผู้ที่ร่วมทำบุญร่วมมาเป็นบุญเป็นมหามิตรเราไม่ได้เกิดมาชาติเดียวเนาะอาจจะเกิดพบกันเป็นพี่น้องกันเป็นผู้กู้เกื้อหนุนกัน เป็นมิตรต่อกันเราก็มาไหลรวมกันไปทางเดียวส่วนใครที่ไม่ชอบอาจจะเป็นคู่ขนานคนละเส้นเนาะแต่ไปด้วยกันคนละทางก็ไม่เป็นไรเพราะนั้น นายพิมลพัฒน์จะเป็นแหล่งรวมนะครับเรื่องสัพพวิชา สัพพความรู้สัพพพุทธศิลป์แล้วก็ สัพพ ธรรมะนะครับจะอยู่ในสถานธรรมที่เดียวกัน บริเวณคลอง16องครักษ์ที่30ไร่มีบ่อน้ำที่เราเรียกว่าบาลายบาลายเนี่ยเป็นตัวสะท้อน ดวงวิญญาณความงามเทพสวรรค์ จะสะท้อนตัวอาคารลงน้ำนะครับเพราะนั้นไปดูตอนนี้ สักพักหนึ่งตอนนี้ลุงก็สร้างพญามุจลินแต่ยังไม่ได้ใส่มงกุฎเนาะแล้วก็เพิ่งสร้างหัวเดียวแต่ด้วยความขี้เกียจ ลุงก็ถอดพิมพ์เพื่อจะเอาพญามุจลินไปต่อกันให้เป็น7เสียนพญามุจลินของลุงตอนนี้หน้ากว้างประมาณ60 เซนแต่เมื่อต่อและ7เสียนเนี่ยความกว้างของทางผ่านเท่ากับ3 เมตร ปริศนามันก็คือพบทั้ง3เพราะนั้นเตรียมพบกับพญามุจลินเร็วๆนี้ที่สถานธรรมพิมลพัฒน์ขอบคุณมากครับ